เอ้ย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 เบิ่งในเด้อยันตำโตไม้เด้อ บ่เลี้ยวหลังแท้ย่างความก็ได้ไอ้ขี่รถไถความเซ่พี่น้องอ่าเออเด้เด้เอ้เฮ้เด้มันลงดอกขึ้นแล้วไอ้แต่มันดินทรายพี่น้องมันบ่ได้ไหลโดยกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้สาวแหลมน้อยกับสิไปนาสาวแหลมน้อยกับพ่อไอ้ฮอตเทลสิไปนาแล้วก็ฮอตเทลนำสบายดีสบายดีใส่หมวกนี่ใส่หมวก <laughs> บ่ได้ใส่ไปนากับพี่น้องมื้อนี้ขี่รถไถไปนาขี่รถอีแต๊กๆไปนาก่อนมื้อนี้ไปหางมปลาเบิ่งอยู่นาจักสิได้หรือบ่เนาะอ้ายขี่รถไถพี่น้องค่อยขับไปเด้อเออใช่ไปสิแหละอ่าตัวพี่น้องไปเอามันสะขึ้นพี่น้องมันสะขึ้นใต้เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตว้าพี่น้องมังงิ้วลายที่ได้นี่โอ้ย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 ลูกก็ได้ลูกก็นั่งจะทีลูกพอไอ้ฮอตเทลขับรถสิขับรถความเซ่พี่น้องเอ้ยเซจำพรนี่ทางหอมลงไปนาสิไปงมปลานี่พี่น้องสิไปดูดหนองจักสิได้หรือบ่เพราะว่าอยากคนเพิ่นสดเพิ่นเอาเพิ่นละบ่จักคอยแน่เด้อเบรกแน่คอยแน่อ่ะเบิ่งบึ้นบึ้นบึ้นนี่บึ้นบึ้นนี่อย่าติ้งอย่าติ้งนี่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 เอไปทางใดเบิ่งทางดีๆเด้อแม่นเซกระบกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำเซจำพรโอ้มีแต่สวนเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนใช่น้ำก็ยังแต่บางบ่อนเนาะผู้ทางนั้นก็ยังอยู่น้ำย่างความก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่ไปลูกบ่ไปนี่ลูกก็ได้คานอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งยับมาบุยบุนบุนมาเด้อมาเด้อมาเด้อเอาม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 านั่งนะแม่พี่โอ้ยพ่อเอ้ยลองงมกี้งมหอยนี่พี่น้องนี่น้ำจำนี้ตามเชจำพรพี่น้องเอ้ยดิ แน่เนี่ยงามได้ผู้ อ่าต้นนี่พี่น้อง โอ้ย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 รถสะท้อนกล้องกันสะท้อน บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะใส่มือจับเอาสะท้อน ว้ายลูกกะสิหาวนอนบาดนี้ ว้ายหาวนอนละบ่ หึ ขี่เรือเอาขี่เรือขี่รถขี่รถขับเซ่พี่น้องเอ้ยดิ อ่าโต อยากกะสะท้อนพี่น้องเอ้ย กล้องกะสะท้อน <laughs> อ่าลงงมกี้งมหอยได้พี่น้อง งมหอยซ้ายอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย อาบมาแต่ผักนั้น มาทางนี้จังมีน้ำเนี่ยโอ้ยปลาบ่อน อ้ายลูกกระโดดซ้อนสิรับกับประจ้า ขี่รถไถไปหน้าผมเปิ้นเถอะ สิรับแล้ว อ่าบึนบืน ใส่มองกับมีได้ทั้งหมด อ่าเธอ คักคักพี่น้องเอ้ย อันนี้แนวไปใส่ปลาได้พี่น้องเลย <laughs> มาบ้านพี่น้องมาบ้านมือหนึ่ง มางานแต่ง มางานแต่งหมู่ โอ้คนใส่มองทางนั้น มันคือรถเป่าก็ยังขึ้นไปอยากได้ อ่าเอาละ ไอ้รถบ่ขึ้นพี่น้องเลย เนี่ยเจ้าบ่โยกโยกโยกในจังน้อยรถรถเบาๆหนึ่ง มันนั่นขึ้นคลองใหม่ เร่ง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 โอ้ยบ่ขึ้นซ้ำ ลงก่อนเด้อสิลงเด้อ สิพาลูกลงก่อน รับดีๆเด้อ ไหลลงไปกับใครแต่มันเวิงบนนั่นรถมันบ่สูง มันไหลลงไปมันก็มีดินทรายมันบ่ลงเซเลย อ่าเตอเตอฮอดเลยฮอดเลยฮอดหน้าเลย ฮอดป่าวิกแคมเถียงเลย
รถนะ นักนี่ก็ได้เลย
โยมันสั่นทางนี้บ่ได้พูด บืนเอ้ยลูกกระนั่งดอกมอกอยู่พี่น้องเอ้ยพูด หักบ่ลูกหักบ่เดี๋ยว ดินมาพี่ หักบ่วืนวืน <laughs> อะไรบ่ท่านเคยขี่รถไถแต่เกิดมา <laughs> เดี๋ยวบ่ท่านเคยขี่รถไถ อืม วืน อืม อ้าว อ้ายโอ้เย็นคักขนาดพี่น้องเลย บรรยากาศฝนหากระตกวัง มือสองมือเนี่ย ลายตาเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเด้อมันสะท้อน ผูกกกกันแมงแคงเนี่ยฮะกกกกพ่อวะนี่ คือว่าแมงแคง ก็มักเดือนี่พี่น้อง เอ้ยรถสะท้อน อ๋ออะไรพี่น้องไอ้พูดเถียงอยู่พู หากสิมาดูดน้องในนี่อะไรนี่ เออตัวโคนงัวอยู่ยามน้ำท่วม ก็มาขามใหญ่ อะตึ้งลึงตึ้งลึงลึงได้ดูดน้องตัวนี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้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  อ๋อชิวเลยชิวเลยชิวเลย เออไปจอดอยู่โฮมแนวไหมฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขี่ขึ้นเมื่อฮอดเทียงอยู่พุ่น จอดใกล้น้องนี่เลยพี่น้องกันดิ หารถเข้าห่ม
ตาเอออกแล้ว
งานเล็กค่ะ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 โอ้ยเที่ยวค่ะก็เคยขี่รถไถค่ะกะลี อ้าย พอเสร็จเล็กจนอยากกระเดิงวัดลูกอยากเดิงวัด อยู่หัวหน้าพี่น้องเลย อ่าโต โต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  รถกระสะทอด ทั้งดินทั้งดองกล้องก็ได้ ขับรถลงหนองพู ตื่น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 นั่น ให้แม่บักหลานอนนะแมวนอน ลงวางนี่ใช่ปะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ย ฮอดนาแล้วบัดนี้
ลงวันนี้
เอ้ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดหน้าพักเซ่แล้ว เด้สิมาดูดน้องปลานี่พี่น้องเอ้ยจักว่าเขาเจ้าหลักเอามางมไปกินหมดแล้ว แต่กี้น้องบักใหญ่ผู้ตั้งแต่อยู่เทิงผู้ น้ำน้องเราว่าเห็นงูอ้าดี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 บอนอยู่นี่ อ้าบักแท็กซี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเชะไปเชะ
เบิ้ง
ไปไป
โอ้ยมานานแล้วเดี๋ยวนี้ ปลาบอนอยู่พี่น้องเอ้ยเด้
บ่แม่นได้บ่แม่นของแม็กซี่ได้
อาจักมาไผ่
มา
บ่
บ่
บ่ มาหางดอกดอก เฮ้พี่น้อง
หมาเขานี่ฮะบ่แม่นหมาเฮา หมาเขา
มาจากมาไผ่เลย
หมาหางดอก
หางดอกดอกหางขาวขาว บ้าบอดอยู่ได้ ป้าเนี่ยมันกำลังถือผ้าเลยเบ้ไม่มานใช่ไหมนี่
มาแต่ทางนาลุงใบอยู่
อ้าเดี๋ยวเห็นว่าเห็นว่าเดี๋ยวเห็นว่านะเดี๋ยวเอาเบิ้งกันนะ นั่นนั่น บ้าตะเทียวเอ้ยหิงมปลา
มันก็ฉลาดเนาะแหลดมาหาคน
อืมใครแต่
มันก็ฉลาด
ใครแต่มันมาพี่ ตะอ้าเที่ยวมานาเด้อมื้อนี้ผู้ ไปแล้วจังได้เที่ยวสิไปหาอยู่ห่มผู้ เทิงผู้
ฮะเบ้หันเบ้หัน
ไปไปปูสาดนอนไป
แขนคือเป็นในนี่
ใช่ใช่
แขนแขนคือจอง
จ้องไม่ใช่ไหน <laughs> มันเห็นนะนี่อ่านอ่าน ไปไป
แขน
ให้พ่อตั้งจักอยู่มะ
บูบู
มานอนน้ำเมย์จ้ะน่ะ
ตั้งจัก ตั้งจัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮัน
มามาพี่มาทางนี้
ฮัน
แม่นม้าหางดอก
ฮันเห็นปะลุงฮะ
หางดอกตีนดอก
เห็นปะ อันเบ้ อันดิ บอดมันเพียงเพียงนี่แหละ อันนี้แถวแถวข้างก่อนทำไมเออวางก้ม เอาออกจากงาม่วงนี่ได้ มันดอกฮะ งาม่วงดอกอะไรทางเทิงฮะ มันงาขาวมันดอกลมพัดนี่ยับไปอีก ทางกอมันไม่พุ่น มันสีเด็ดมันสีห่มไปทางใดเลย เออนี่นี่แหละมันจังบัวถึกมาคงห่วงมันดอก พอละ
นะไอ้ ตั้งจัก
โดยสำหรับคลิปนี้สาเล็มน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งจักเลยก็สิเอาลูกนอนก่อนบัดนี้ ให้ปูกับพลอยฮอตทิวเพิ่นสิ ไปเบรกเอา ปูมา ดูดน้ำ ถ้ามาเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ได้สู่ออกมานาเราเราไว้แต่งัวกินน้ำแล้วบัดนี้ ยันแต่คนเพิ่นมางมเอานะเพราะว่าบ่ได้เผา ถ้าแต่ละปีก็ได้พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยโดย สำหรับคลิปนี้ชาเล็มน้อยกับลูกขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ นอนบ่เที่ยว สบายดี สบายดี อันนี้